สวัสดีค่ะ ตลาดรถยนต์บ้านเรานี่คึกคักจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะฝั่งรถยนต์ไฟฟ้า ปี 66 นี่ยอดจดทะเบียน EV โตตั้ง 690%เนี่ย สูงสุดในอาเซียนเลย
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันรถไฮบริดก็ยังแรงไม่ตกนะครับ แค่ 5 เดือนแรกของปีนี้ปี 68 เนี่ย ขายไปแล้วกว่า 55,000 คัน ก็คือครึ่งหนึ่งของตลาด XEV เลย
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมา Deep Dive เจาะลึกเปรียบเทียบกันหน่อย ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV กับรถยนต์ไฮบริดว่าต่างกันยังไงบ้าง
เอาข้อมูลที่เรามีทั้งเรื่องเทคโนโลยี ค่าใช้จ่าย การขับขี่โครงสร้างพื้นฐาน สิ่งแวดล้อม นโยบายรัฐ มาดูกัน
เป้าหมายก็คือให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ว่าแบบไหนอาจจะเหมาะกับใครมากกว่ากัน
ครับผม โอเค มาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
เริ่มที่พื้นฐานก่อนเลยค่ะ EV นี่คือยังไงนะคะ
EV ก็คือรถไฟฟ้า 100%เลยครับ ไม่มีเครื่องยนต์ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนอย่างเดียว ต้องชาร์จไฟเท่านั้น ข้อดีคือตอนวิ่งเนี่ยไม่ปล่อยมลพิษจากท่อไอเสียเลย
อ๋อค่ะ แล้วไฮบริดล่ะคะ
ส่วนไฮบริดเนี่ยจะมีทั้งเครื่องยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันครับ มีแบตเตอรี่ด้วย แต่ว่าเล็กกว่า EV มาก แล้วก็มีระบบชาร์จไฟกลับตอนเบรกด้วย
แล้วก็มีแบบ PHEV ด้วยใช่ไหมคะ ที่เสียบปลั๊กชาร์จได้
ใช่ครับ Plug-in Hybrid อันนั้นจะพิเศษหน่อย คือแบตใหญ่กว่าไฮบริดปกติ ชาร์จไฟจากข้างนอกได้ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ระยะทางหนึ่งก่อนเครื่องยนต์จะทำงาน
อืม เข้าใจแล้วค่ะ งั้นจุดต่างหลักๆ เลยก็คือ การมีหรือไม่มีเครื่องยนต์นี่เอง
ถูกต้องครับ คือจุดตัดสินจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงเลย ทั้งเรื่องมลพิษตอนขับ แล้วก็โยงไปถึงประเด็นอื่น ๆ ที่เราจะคุยกันต่อเกือบทั้งหมดเลยครับ
แล้วเรื่อง feeling การขับขี่ล่ะคะ ต่างกันเยอะไหม เห็นคนพูดถึง EV ว่าเงียบมาก แล้วก็แรงแบบกดปุ๊บมาปั๊บ
ใช่ครับ เรื่องความเงียบกับอัตราเร่งทันใจเนี่ย EV ทำได้ดีมาก แต่ไฮบริดตอนใช้โหมดไฟฟ้าวิ่ง มันก็เงียบเหมือนกันนะครับ แล้วก็แรงได้ด้วย
แล้วต่างกันตรงไหนชัดๆ คะ
ความสม่ำเสมอครับ คือ EV เนี่ยจะให้ feeling เงียบและแรงแบบนั้นตลอดเวลา แต่ไฮบริดมันจะมีการสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์อยู่เรื่อยๆ นะครับ
อ๋อ อาจจะมีจังหวะที่รู้สึกได้ว่าเครื่องยนต์ทำงานหรือเสียงเปลี่ยนไป
ประมาณนั้นครับ อาจจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน หรือเสียงเครื่องยนต์เข้ามาบ้าง ไม่ได้ต่อเนื่องเนียนเท่า EV ครับ
มาถึงเรื่องใหญ่ที่หลายคนน่าจะอยากรู้คือ ต้นทุนการเป็นเจ้าของหรือ TCO ค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่ม EV เหมือนจะยังสูงกว่านิดหน่อยไหมคะ
ก็ยังสูงกว่าครับ EV อาจจะเริ่มแถวแถว 900,000 ปลายปลายๆ เกือบล้าน เทียบกับไฮบริดอย่าง City eHEV ก็เริ่มที่ 800,000 กลางๆ
แต่คนมาดูค่าพลังงานนี่สิคะ EV ดูจะประหยัดกว่าเยอะเลยอะ
ชัดเจนครับ ค่าไฟถูกกว่าค่าน้ำมันเยอะ วิ่ง 100 กิโลเมตรเท่ากัน EV อาจจะจ่ายแค่ 80-110 บาท แต่ไฮบริดก็น่าจะอยู่แถวๆ 150 กว่าบาท
ค่าบำรุงรักษา EV ก็ถูกกว่าด้วยใช่ไหมคะ เพราะชิ้นส่วนน้อยกว่า
ถูกต้องครับ อาจจะถูกกว่ากันถึง 3 เท่าได้เลย เพราะไม่มีเครื่องยนต์ ของเหลวต่างๆ ก็น้อยลงเยอะ แต่
แต่อะไรคะ มีแต่
ค่าประกันภัยนี่สิครับ EV แพงกว่าพอสมควรเลย อาจจะเกือบเกือบๆเท่าตัวได้นะครับ
โห อันนี้น่าคิดเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องใหญ่สุดๆ คือค่าแบตเตอรี่ถ้าต้องเปลี่ยน
ครับ อันนี้เป็นก้อนใหญ่จริง ๆ แบตเตอรี่ EV ถ้าต้องเปลี่ยนนี่อาจจะมีตั้งแต่ 250,000 ถึง 6-7 แสนบาทได้เลย แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาด
โห แพงมาก แล้วไฮบริดล่ะคะ
ไฮบริดแบตเตอรี่เล็กกว่าเยอะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งลูกก็อาจจะเริ่มต้นแถวๆ 85,000 หรือถ้าซ่อมเฉพาะจุดก็อาจจะเริ่มที่ 35,000 ประมาณนั้นครับ
ข้อมูลจาก SCB EIC เขาบอกว่าถ้ามองยาวๆ 10 ปี TCO รวมๆแล้ว EV อาจจะต่ำสุด ตามด้วยไฮบริดแล้วค่อยรถน้ำมัน แต่
ใช่ครับ แต่มีดอกจันตัวใหญ่ ๆ เลยคือ ราคาขายต่อครับ อันนี้เป็นจุดที่ EV ยังเสียเปรียบอยู่มาก ราคาตกค่อนข้างเร็ว อาจจะปีละ 20-30%บางทีถึง 40%ก็มี
เพราะอะไรคะ คนกังวลเรื่องแบตเสื่อมเหรอ
หลักๆ เลยครับ กังวลเรื่องแบตเสื่อม กับเรื่องเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมาก กลัวซื้อมาแล้วตกรุ่นเร็ว มันเลยกลายเป็นว่าต้นทุนใช้งานถูกจริง แต่ตอนขายอาจจะเจ็บตัวกว่ารถน้ำมันหรือไฮบริดครับ
เลย แล้วเรื่องระยะทางวิ่งกับสถานีชาร์จล่ะคะ EV เดี๋ยวนี้ก็วิ่งได้ไกลขึ้นเยอะแล้วนี่ค่ะ
ไกลขึ้นมากครับ 300 กิโลเมตรนี่พื้น ๆ เลย หลายรุ่นไป 400-500 ได้ บางรุ่นเคลม 700 plus ก็มี แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความกังวลเรื่อง range anxiety หรือกลัวแบตหมดกลางทางเนี่ย มันก็ยังมีอยู่จริง
เทียบกับไฮบริดที่ดูจะสบายใจกว่าเรื่องเดินทางไกล เติมน้ำมันแป๊บเดียวไปต่อได้เลย
ใช่ครับ ความยืดหยุ่นตรงนี้ไฮบริดยังได้เปรียบ ส่วนสถานีชาร์จ EV ในไทยก็ต้องบอกว่าโตเร็วมาก ๆ นะครับ ปี 2023 ที่ผ่านมานี่มีเกือบ 9,000 หัวจ่ายแล้ว
PTT เจ้าเดียวก็ 900 กว่าแห่งแล้วนี่คะ เป้าหมายรัฐก็ 12,000 หัวจ่ายปี 2030
ครับ แต่ถึงจะโตเร็ว ก็ยังต้องยอมรับว่าความครอบคลุม ความหนาแน่นยังสู้ปั๊มน้ำมันไม่ได้ โดยเฉพาะเวลาออกต่างจังหวัดไกล ๆ การเดินทางด้วย EV ก็เลยยังต้องมีการวางแผนเรื่องจุดชาร์จอยู่พอสมควรครับ
แล้วเรื่องอายุแบตเตอรี่กับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมล่ะคะ
แบต EV โดยทั่วไปอายุใช้งานยาวกว่าครับ อาจจะ 8-15 ปี หรือคิดเป็นระยะทางก็150,000ถึง 300,000 กิโลเมตรได้เลย ส่วนใหญ่เขาก็รับประกันการ 8-10 ปีอยู่แล้ว
แล้วไฮบริดคะ
ไฮบริดจะสั้นกว่าประมาณ 3-5 ปี หรือราวๆ 80,000 กิโลเมตรครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือค่าเปลี่ยนมันถูกกว่ากันเยอะ
แล้วเรื่องรีไซเคิล มีข่าวว่าไทยเริ่มมีโรงงานรีไซเคิลแบต EV แล้วด้วยนะ
ใช่ครับ เริ่มมีแล้ว ซึ่งสำคัญมากช่วยลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็อาจจะช่วยลดต้นทุนแบตเตอรี่ในอนาคตได้ด้วย ส่วนเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงเนี่ย
EV น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะ เพราะไม่ปล่อยไอเสียเลย
ชนะขาดครับ ถ้ามองที่การใช้งานคือ zero emission เลย ไม่ปล่อย CO2 หรือ PM 2.5 จากท่อไอเสียเลย แล้วถ้าคิดตลอดอายุการใช้งานตั้งแต่ผลิตยันทำลาย ก็ยังปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ารถน้ำมันเกือบครึ่ง
ส่วนไฮบริด
ไฮบริดก็ดีกว่ารถน้ำมันชัดเจนครับ แต่เพราะยังมีเครื่องยนต์อยู่ มันก็ยังมีการปล่อยมลพิษออกมาบ้าง แต่ก็น้อยกว่ารถน้ำมันเพียวๆเยอะครับ
การเลือกของเราก็มีผลกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ
ทีนี้มาดูเรื่องนโยบายรัฐบ้างค่ะ มาตรการ EV 3.5 นี่มีส่วนช่วยเยอะเลยใช่ไหมคะ ทั้งเงินอุดหนุนลดภาษีต่าง
มีส่วนอย่างมากเลยครับทำให้ราคา EV เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ กระตุ้นตลาดได้ดีมาก แต่ที่น่าสนใจคือ นโยบายรัฐไม่ได้มองแค่การนำเข้านะครับ
ๆ เขามองเรื่องการผลิตในประเทศด้วย
ใช่ครับ มีเงื่อนไข BOI ที่พยายามส่งเสริมให้เกิดการผลิตรถ EV และชิ้นส่วนสำคัญโดยเฉพาะแบตเตอรี่ในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต
อ๋อ เป็นการมองระยะยาว
ครับผม และในขณะเดียวกันเนี่ย รัฐก็ยังสนับสนุนรถยนต์ไฮบริดควบคู่กันไปด้วยนะครับ มีการลดภาษีสรรพสามิตให้ HEV ในช่วงปี 2571 ถึง 55 แต่ก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน
เงื่อนไขอะไรบ้างคะ
ก็มีเรื่องค่า CO2 ที่ต้องต่ำตามเกณฑ์ เรื่องการลงทุนในประเทศ การใช้ชิ้นส่วนในประเทศ แล้วก็ต้องมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง หรือ ADAS ติดตั้งมาด้วยครับ
ฟังดูเหมือนรัฐพยายามจะ balance ค่อยๆ เปลี่ยนผ่านไป มากกว่าจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งไปเลย
ใช่ครับ สะท้อนแนวทางแบบนั้นเลย คือเป็นการเปลี่ยนผ่านแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี้ถ้าให้ลองสรุปคร่าวๆ EV ก็ดูจะเหมาะกับคนที่ขับในเมืองเป็นหลัก มีที่ชาร์จสะดวกสะดวกที่บ้านหรือที่ทำงาน เน้นประหยัดค่าพลังงานมากๆในระยะยาว แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมสุด
ครับ แต่ก็ต้องพร้อมวางแผนหน่อยเวลาจะเดินทางไกล
ๆ ส่วนไฮบริดก็อาจจะตอบโจทย์คนที่ใช้งานหลากหลายกว่า ทั้งในเมืองออกต่างจังหวัดบ่อยๆ หรืออาจจะยังไม่สะดวกเรื่องที่ชาร์จ กังวลเรื่องสถานี
หรือคนที่อยากประหยัดน้ำมันกว่ารถคันเดิม แต่ยังต้องการความคล่องตัวแบบเติมน้ำมันได้เร็วๆ และอาจจะมีงบประมาณเริ่มต้นที่จำกัดกว่า EV หน่อย
ส่วน PHEV ก็เป็นตัวเลือกกึ่งกลางสำหรับคนที่อาจจะอยากลองใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังอยากได้ความสบายใจตอนเดินทางไกล
ถูกต้องครับ เป็นลูกผสมเลย
สรุปแล้วก็คือไม่มีคำตอบเดียวจริง ๆ นะคะว่า แบบไหนดีที่สุดขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนเลย ทั้งพฤติกรรมการขับขี่ ความสะดวกเรื่องที่ชาร์จ งบประมาณ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมแค่ไหน
ใช่เลยครับ มันไม่มี one size fits all จริง ๆ แต่ถ้าจะให้ทิ้งท้ายชวนคิดไปข้างหน้าอีกนิดนะครับ คือ
ค่ะ
ครับ ทั้งความจุ ทั้งความทนทาน ทั้งราคา เครือข่ายสถานีชาร์จก็ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ การรีไซเคิลก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่นโยบายในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับรถยนต์สันดาปมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ คำถามคือ ปัจจัยเหล่านี้มันจะเปลี่ยนสมการความคุ้มค่า ความน่าสนใจของ EV และ Hybrid ไปอย่างไรในอีกสัก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะว่า ภาพในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ครับผมก็น่าจะทำให้การตัดสินใจเลือกซื้อรถในวันนี้ ต้องมองไปข้างหน้าเผื่อไว้ด้วยเหมือนกันครับ